เพื่อให้เข้าใจระบบการสอนแบบอัจฉริยะที่มีระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI อยู่ เราไปขอความรู้จากท่านอาจารย์นภดลกันเลยดีกว่าค่ะ
เอ่อคือตัวเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะฮะก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ย คิดได้คล้ายกับมนุษย์ มีการเอามาใช้ในการทำด้านการศึกษามานานแล้วฮะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ สาเหตุใหญ่ก็คือว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ลงทุนสูงพูดง่ายๆคือมันมีไม่กี่องค์กรหรือกระทั่งมหาวิทยาลัยในโลก ที่สามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังนะอย่างได้ผล คืออย่างในวิชาภาษาอังกฤษเองนะก็มีหลายส่วนเลยที่ระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยช่วยได้มาก เพราะว่าคนที่เรียนภาษาแต่ละคนเนี่ยคงจะสังเกตได้นะว่า อายุเท่ากันเรียนชั้นเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วความสามารถจะต่างกันได้เยอะเลยอย่างเด็กป หกเนี่ยก็มีตั้งแต่เก่งมากแบบพูดกับฝรั่งปลอไปจนถึงแบบ ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแบบฟ้ากระดินมากเเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะเรียนในเนื้อหาเดียวกันเป๊ะถูกไหมฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนที่เก่งใกล้เคียงกันเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังไม่ควรจะ เรียนเหมือนกันเป๊ะๆใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กที่เก่งใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะมีคนที่อ่อนจุดนี้เก่งอีกจุดหนึ่งอีกคนหนึ่งอาจจะสลับกันเนี่ยเก่งอ่อนสลับกันเป็นต้นคราวนี้ถ้าเกิดเราเรียนเป็นห้องเนี่ยมันก็ไม่มีไม่มีทางเป็นไปได้ที่ครูเนี่ยจะไปเน้นให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนนะอย่างแตกต่างกันใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวคอมพิวเตอร์ที่มี AI มีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถที่จะปรับเนื้อหาได้ให้มันเข้ากับเด็กแต่ละคน เพราะฉะนั้นคนไหนที่เก่งตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาแล้วก็เบื่อด้วยใช่ไหมกับเนื้อหาที่เขาแม่นแล้ว ใช่ไหมฮะแต่ส่วนที่เขาไม่ค่อยรู้หรือว่าแบบอาจจะยังไม่แม่นเนี่ยโปรแกรมก็สามารถที่จะปรับเนื้อหาให้เป็นเน้นตรงจุดนั้นเพื่อให้เขาสามารถแน่นแล้วก็มีความรู้อย่างครบถ้วนได้นะเหมือนกับมีครูมาดูแลนักเรียนแบบตัวต่อตัวเลย คืออย่างเวลาเราเรียนอะไรใหม่ในครั้งแรกนะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเกือบทุกครั้งก็คือเราจะลืมมันไปอย่างรวดเร็วฮะวิธีการที่จะ work มากเลยก็คือว่าตอนกำลังจะลืมเนี่ยเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งความจำเราก็จะดีขึ้นฮะพอทวนแล้วก็จะค่อยๆลืมไปอีกฮะแต่คราวนี้จะลืมช้าลง ออพอทวนซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะหลายๆครั้งธรรมดาแล้วต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบหก ครั้ง นะฮะความจำที่เราเรียนไปเนี่ยก็จะเข้าไปใน long term memory หรือว่าหน่วยความจำระยะยาวฮะคือในวิธีการเรียนเนี่ยมันเป็นวิธีที่ทำให้เราใช้สมองเยอะคิดเยอะเราก็จะจำได้แม่นขึ้นในเวลาที่น้อยลงคือถ้าเกิดว่าตอนกำลังจะลืมแต่ยังไม่ทันลืมเนี่ยเรามาทวนตอนนั้นเลยเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มที่สุดในการทวนใช้เวลาน้อยนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทวนหลายครั้งมากเกินไป ต่อให้มีครูมาสอนเราตัวต่อตัวนี่ก็ ไม่สามารถที่จะมาบันทึกทุกอย่างได้ถูกไหมฮะว่าเราเรียนเรื่องนี้ไปเมื่อเวลานี้แล้วก็ ควรจะทวนแล้วนะคือคงน้อยคนมากนะที่สามารถที่จะมาช่วยนักเรียนได้ขนาดนั้น เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความจำจำกัดนะฮะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย มีจุดเด่นอย่างนึงคือความจำถูกไหมฮะสามารถจะจำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำความจำดีมาก แล้วพอรวมกับเทคโนโลยี AI ปัญญาประดิษฐ์ ก็สามารถที่จะทำหน้าที่มาจำแทนเราได้ คือทำหน้าที่พูดง่ายๆเหมือนกับเป็นครูส่วนตัวของเราได้ว่าตอนนี้ควรจะทวนเรื่องนี้แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถที่จะมีระบบมาวัดเราได้ด้วยว่าเรื่องนี้แม่นแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าวัดแล้วว่าเราแม่นเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่ต้องทวนซ้ำเยอะถูกไหมฮะไม่ต้องทวนแล้วก็ได้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ค่อยแม่นเนี่ยก็ทวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะแม่นพอแม่นปุ๊บก็ไม่ต้องทวน นี่เป็นวิธีการนะที่ AI เนี่ยมาช่วยให้เราสามารถที่จะเรียนโดยใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ได้ผลได้อย่างเร็วที่สุดได้ฮะ